อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะ อยู่กับบ้าน กัลยศิลป์อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็เปิดอยู่ที่ปั๊มนะฮะวิวสวยจัด นี่วิว นะวันนี้ก็จะมา เขาเรียกว่าอะไรมา รับเจริญพรบนนะผมนะ มาไกลถึงนครสวรรค์เลยนะพี่นะ ครั้งนี้ ก็อีกนิดนึงจะถึงนครสวรรค์แล้วนะฮะก็มาเปิด เขาเรียกว่าอะไรเปิดคลิปที่ปั๊มก่อนนะครับเพราะว่าใกล้จะถึงแล้ว นะเดี๋ยวไม่มีที่แวะฉี่ <laughs> โอเคครับพี่เดี๋ยวเจอกันนะฮะไปดูเดี๋ยวไปดูว่าจะได้สักกี่องค์นะพี่นะ
ผมเลยเหรอไม่ต้องเห็นแล้วมั้ง
มา
ไม่ต้องเห็นแล้วไม่ต้องเห็น
<laughs> นานๆจะเจอ
ไม่ต้องเห็นแล้ว
เนี่ยโอ้โหมือใหญ่ มือใหญ่แห่งนครสวรรค์ <laughs> พี่ก็น่าจะเอามาให้ผมอีกสัก 2-3 องค์
โอ้ครับไม่แม่ก็บอกจำนวนจำกัดแต่บอกไม่เอาสององค์นี้ด้วยนะ
<laughs> จำนวนจำกัด
ตอนแรกบอกไม่เอาจะไม่เอาสององค์นี้ผมก็ไม่ว่า เนี่ยอย่างเงี้ยผมลดให้พี่เนี่ยองค์ละ2,500เอาไว้คบกัน ง่ายไหม เนี่ยผมง่ายนะพี่ไปหาที่ไหนนี่มันแพงกว่าเนื้อทองแดงตั้งไม่รู้กี่เท่าตัว
สีสวย
<laughs> สวยมาก <laughs> ไม่ต้องว่ามันนั้นพี่ไปไล่นี่พี่ไม่ต้องอายเขาเลยนะ <laughs> ไม่ต้องอายเขาเลยโอ้
สีสวยสีสวย
แค่สององค์นี้พี่ก็โอ้โหนี่ผมพูดเลยนะ เนี่ยผมขายที่บ้านนะ ที่ผมขายที่บ้านเขาโทรตามเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูไลน์เขาขอ 3,000 ผมไม่ให้ เนี่ยองค์ละ 3,000 ผมไม่ให้ ผมถือว่า ผมรับปากแค่นี้แล้วเอาลองคบกันดู
งามหยดย้อย อ่ะนี่นะฮะก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูนะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับก็มีทั้งหมด6องค์นะจริงๆลุงเขามีอีกนะแต่ว่าลุงบอกว่า ลุงอยากปล่อยแค่นี้ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยได้มาแค่นี้นะครับ โอเค ดูฮะ นี่ครับ ลุงแบบเก็บดีนะดูดิ กระดาษนี่ยังไม่ขาดเลยลุงใช้วิธีการแกะตรงนี้แล้วก็เปิดออกเอานะฮะแต่ว่า <laughs> ผมดันไปแบบว่า นี่ครับแกะแบบกระชากมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตาม ไม่รู้ว่าลุงเปิดแบบนี้ไง ปกติผมก็เปิดแบบนี้ไงนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูดิ กระดาษเนี่ยแทบจะไม่ขาดเลยนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูฮะว่า ได้แบบไหนมาบ้างนะครับผมอ่ะก็เนี่ยไล่ตั้งแต่องค์นี้ก่อนก็องค์นี้จะออก ชมพูส้มนะฮะเลข 4502อันนี้เป็นบล็อกทองคำนะฮะ แล้วก็องค์นี้ก็ออกส้มเหมือนกัน นี่ นะฮะ นี่ อันนี้ก็ออกสีส้มเหมือนกัน เลข 4371 นะฮะบล็อกทองคำเหมือนกัน แล้วก็อันนี้องค์เมื่อกี้นะฮะ ที่แกะให้ดูเลข 4487 4489 นะ แล้วก็องค์นี้ออกสีดำนะ ออกเขียวชมพูเข้มนะครับ นี่เข้มๆแบบนี้ อันนี้สีสวยนะ ผมชอบแบบเข้มๆนะ ดูดิ ด้านหลังก็สวย 1666 นะ เลขสวยต่างหาก ก็อันนี้ 4 องค์ จริงๆจะมาตั้งใจมารับ 4 องค์นี้นะครับ เพราะว่า ตอนแรกบุญลุงเปิด 6 องค์นี้ทั้งหมด 30,000 นะ โอ้โห ไม่ไหว นะฮะ ก็เลยมา จะรับแค่ 4 องค์ แล้วก็มาต่อราคาเอาหน้างานอีกทีนะฮะ ส่วน2องค์นี้ลุงก็เลยลดให้นะ เห็นมาไกล อันนี้ก็จะมีด่างตรงนี้หน่อยเห็นไหม นะสภาพผิวนี่เดิมหมดนะ ลุงบอกว่าถุงเถิงยังไม่เคยแกะเลย นะฮะ เลข 4563 นะครับ อันนี้มหาชนวนลุงลดให้ก็ ถามว่าลดให้แล้วก็ตึงไหมก็ตึงนะ แต่ก็เอามาถั่วกับเจริญพรบนนะฮะ อันนี้เป็นสีจริงๆองค์นี้อยากได้นะ แต่ว่าลุงเขาบอกว่าต้องยกทั้งคู่นะฮะ ก็เลย ยกก็ยกครับ <laughs> อันนี้เลข 4507 นะผม นี่ ก็มีประมาณนี้นะฮะ ส่วนใคร ที่อยากจะปล่อยนะฮะ เจริญพรบนล่าง หรือว่าเสมา8รอบก็ทักมาได้เลยนะฮะ ถ้าถูกแบบนี้ก็คือขับมาเองถึง จากกรุงเทพมาถึงนครสวรรค์นะ คิดดูดิ เป็นไงล่ะ น้ำมันแพงไหม แต่ก็มานะฮะ <laughs> เพราะว่า มารับของแล้วก็มาส่องมันจะชัวร์กว่านะครับ กันโจรกันนู่นกันนี่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหม กว่าจะได้แต่ละองค์นะ ไม่ง่ายนะฮะ เพราะฉะนั้นจะ ใครที่อยากจะปล่อยให้ผมนะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับเจริญพรบนและก็ล่างนะฮะสำหรับวันนี้ คิดดูดิมาถึงนครสวรรค์เลยนะ <laughs> ลุงบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวลุงจัดให้ใหม่นะฮะ ลุงมีอีกเยอะเขาบอก ลุงมีเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้จากลุงมาอีกกี่องค์นะครับผมนะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วจ้ะพี่จ๋า บ๊ายบาย
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ